ผมจะพาท่านมาที่สวนสาธารณะน้ำโจ้กนะครับเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ข้างวัดวารินทรารามนะครับ ผมจะพาท่านมารู้จักน้ำโจ้กนะครับซึ่ง ใช้ในพิธีสำคัญสำคัญมากมายนะครับ เป็นบ่อน้ำสะอาดมากนะครับ และก็บ่อน้ำนี้มีชื่อเสียง นะครับ นี่ ก็สามารถนำ เอาน้ำ ไปกินไปใช้ได้นะครับ เอาน้ำไปอันไหนเนาะนี่
เอาน้ำไปใช้ครับ
ไปใช้เนาะ
เอาไปล้าง
อ๋อ นะครับนี่คือ น้องเขามาเอาน้ำที่นี่ได้นะครับจะไปกินไปใช้ได้นะครับคือน้ำสะอาดบริสุทธิ์ และที่สำคัญ น้ำโจ้กเมืองวารินชำราบแหล่งน้ำคู่บ้านคู่เมืองนะครับ คนอุบลภูมิใจ มากนะครับน้ำโจ้กเมืองวารินชำราบนะครับ แต่ผมจะพา ท่านไปรู้จัก นะครับประวัติความเป็นมานะครับซึ่ง ต้องขอบคุณ ผู้ที่ เขียนประวัติไว้นั่นนะครับ ให้อนุชนคนรุ่นหลังแม้กระทั่งคนปัจจุบันจะได้รับทราบกันนะครับ ว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับ น้ำนี้มีตลอด นะครับ มีตลอด ผุดขึ้นมาจากเมืองบาดาลก็ว่าได้นะครับ นะครับด้านนี้ก็จะเป็น ที่ วัดวารินนะครับเป็นวัดเก่าแก่ของชาวจังหวัดอุบลหรือว่าชาววารินชำราบนะครับ ผมจะพามาอ่านประวัติความเป็นมานะครับว่า จุดตรงนี้นะครับ ได้มี ได้นำน้ำไป ประกอบพิธีอย่างไรบ้างนะครับ ตามที่ท่านเขียนไว้ตรงนี้นะครับโดยเฉพาะผู้ที่จะทำ วันที่ สิบเก้า มกราคม หกสาม นายโกศลแก้วอมตะวงศ์นะครับคนเมืองวารินฮักถิ่นบ้านเกิดนะครับ ท่านได้กล่าวไว้นะครับว่าแหล่งน้ำโจ้กคู่บ้านคู่เมืองวารินชำราบนี้อยู่ที่ถนนเทศบาล แปดหนึ่งนะครับคำน้ำแซบนะครับน้ำแซบน้ำอร่อยนั่นเองนะครับเป็นน้ำคำน้ำอร่อย คำว่าคำน้ำแซบนะครับ หลังวัดวารินทราราม ดำเนินก่อสร้างเสร็จเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมนะครับ สองสี่เก้าสองนะครับก่ออิฐฉาบปูนเหมือนตู้โบกี้โดยสารรถไฟ นะครับ หน้าบ่อน้ำโจกจารึกด้วยตัวอักษรห้าพคเก้าสองนะครับ อดีตนะครับเคยนำน้ำบ่อนี้นะครับไปประกอบพระราชพิธีพระบรมราชิเษกนะครับ และพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า ราชพิธี น้ำสาบานธงชัยเฉลิมพล สี่เหล่าทัพนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารบก ทหารเรือทหารอากาศตำรวจนะครับ วันที่ห้าพฤษภาคมสองสี่เก้าสามวันฉัตรมงคล รัชกาลที่เก้า เมื่อครั้งมีสงครามเป็นเสบียงน้ำนำไปสนามรบที่ชายแดนนะครับ บ่อน้ำโจกสาธารณประโยชน์ใช้ร่วมกัน น้ำแร่ธาตุใสสะอาดบริสุทธิ์การกรองน้ำโดยธรรมชาติ ใช้บริโภคอุปโภค ประกอบสัมมาชีพสร้างรายได้จุดตรงนี้นะครับ นี่คือน้ำพระราชทานไม่สิ้นสุดธนาคารน้ำแห่งชาตินะครับ และทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ นำน้ำบ่อนี้นะครับประกอบพระราชพิธีพระบรมราชาภิเษก นะครับรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงจุดที่ ตักน้ำ นะครับ ตามผมมานะครับ น้ำศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับจุดที่มีพิธีนะครับ ช่วง ปีสองห้าหกสองนะครับ นี่คือบ่อน้ำประวัติศาสตร์ ของคนอุบลนะครับ พิธีตักน้ำ ทำจุดตรงนี้นะครับ ในพิธีพระบรมราชาภิเษกนะครับรัชกาลที่สิบด้วยนะครับ พี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีรู้สึก ดีใจ นะครับที่มีบ่อน้ำ ที่สำคัญสำคัญ คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น้ำใสสะอาดจริงๆนะครับ ถ้ามาอุบลนะครับอย่าลืมมาเที่ยวนะครับมาดูได้นะครับนี่ฮะความใสสะอาดของน้ำ เห็นไหมครับ อ่า ครับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลก็ช่วยกัน รักษา ไว้ สืบไปเบื้องหน้านะครับ รักษาวัฒนธรรมที่ดีๆสถานที่ดีๆนะครับให้คงคู่บ้านคู่เมืองตลอดไป นะครับ